คุณผู้ชมเราดูนางงามไปเสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะ อืม
เรามาออกกำลังกายดีกว่าเพราะว่าซอกแซกบันเทิงวันนี้นะคะพี่แจ๊คเกอรีนจะพาไปวิ่งแต่วิ่งยังไงให้มันว้าว
เอาแล้ว ค่ะ อืม ว้าย
มันก็ต้องไปเจอกับหนุ่มๆเฮ้ยคุณผู้ชม
ค่ะ อ่านแบบไม่ ไม่ม้วนไหล่ได้ไหม
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยพูดไม่ออกอ่ะไปดูดีกว่าค่ะกับช่วงซอกแซกบันเทิงิเขาหล่อเขาหล่อ
ไปยัง <chuckles> ซอกแซกบันเท งนั่นเป็นไงเจ้าที่สะเทือนเลย <chuckles>
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะวันนี้ซอกแซกบันเทิงของเรานะคะมาที่งานวิ่งค่ะอยู่ที่สมุยค่ะเราจะมาดูความพร้อมนะคะของหนุ่มๆเวลาเขาวิ่งเนี่ยเขาต้องเตรียมตัวไงกันบ้างตอนนี้วิ่งเลยกันค่ะวิ่งหาผู้ชายก่อนนะครับ
วิ่งหาผู้ชายก่อนนะครับ
ไป เอา
สวัสดีครับเอ้า
เจอแล้วหนึ่งหนุ่มหล่อมาวิ่งถึงสมุยเลย
บังเอิญเลยเหรอครับ
บังเอิญมากค่ะค่ะ
<laughs> วิ่งด้วยหรือเปล่า
วิ่งตามหาผู้ชายมากกว่า
วิ่งตามหาผู้ชายมากกว่า
<laughs> จะลองดูครับว่าจะวิ่งได้สักสักไกลแค่ไหนครับ แต่ว่าก็พยายามครับ
โอ้
ตั้งใจเอาไว้แล้ว
ค่ะแต่เห็นเขาก็ต้องยืดแข้งยืดขาเนาะแบบว่าจริงๆเล่นกีฬาอะไรก็ตามแต่
พยายามอยู่ ต้องยืดหน่อยครับ เพราะว่าเช้ามากด้วยครับ
อ่า
ตอนนี้กำลังจะตีห้าตีห้าแล้วพอดี
ค่ะ ห้าแล้วไม่กวนแล้วนะคะ
Okay. เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่วิ่งเลยครับวันนี้ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวไปหาหนุ่มๆหนุ่มทุกคนหล่อทุกคน เดี๋ยวไปหากำลังใจในการวิ่งก่อนขอบคุณนะคะ
<laughs> ครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้หาเจอนะครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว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  อันนี้คือเดี่ยวโอ้โหนี่มาหา
สวัสดีครับ เข้ามาเลยเนี่ย
มาหาตั้งแต่ตีสี่อ่ะ
โอ้ขอบคุณอาจารย์ครับ
วันนี้จะมาซอกแซกว่าแบบการเป็นนักวิ่งเนี่ยมันต้องเตรียมตัวไงบ้างคะเวลาเขาวอร์มเขามีท่ายังไงนะคะ
อ๋อวอร์มมีหลายอย่างครับก็มี stretching แต่ส่วนใหญ่จะเป็นท่าวอร์มนักวิ่งก็จะเป็นพวก
ปึ้ง
กลางๆแล้วก็กล้ามเนื้อสะโพก hamstring ก้นอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
ก็จะมียกขา
อย่างนี้อย่างนี้
เล่นกล้ามเนื้อด้านข้าง
อ๋ออย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ถีบหลังกล้ามเนื้อก้นแฮมอะไรเงี้ยฮะ
อ่าอ่า แล้วที่เขาทำอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่อันนี้เป็นข้อต่อหมุนสะโพก
อ๋อเขาต่อแต่ละท่า
ใช่แล้วก็จะมีจัมป์กระตุ้นเอ่อเอ็น
อ๋อ
แล้วก็ข้อกระดูก ตึกๆมันก็จะมีหลายอย่างเลยทั้งกล้ามเนื้อเอ็นกระดูกเลยครับ
แต่แต่แต่ว่าเวลามันเป็นนักวิ่งเนี่ยมันต้องนอนยังไงคะสมมติต้องวิ่งตีสี่เนี่ย
คือจริงๆอะครับถ้าจะเอาแบบเต็มๆอะ
นอนกี่โมง
ต้องนอนอย่างน้อยๆครับ
อ๋อ
เจ็ดชั่วโมง
เจ็ดชั่วโมง
ดังนั้นต้องบริหารจัดการเช่นวันนี้ปล่อยตัวตีสี่ครึ่ง
ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะโอเค
อ่า
ฉะนั้น ควรจะนอนไม่เกินสองทุ่ม
อ๋อ
ก็ สองทุ่มสามทุ่ม
ค่ะ
สี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนหนึ่งสองถึงตีสาม
อ๋อ ค่ะ อ๋อให้ครบเจ็ดไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีแรงเดี๋ยวอ๋อ
ใช่แล้วก็ ใช่ครับแต่ถ้าใครแบบแปดก็ได้หรือหกก็ได้คือแล้วแต่
อ๋อ
genetic คนด้วย
อ๋อ
ว่าคนไหนนอนประมาณไหนพอแต่ไม่ควรต่ำอย่างอย่างอย่างน้อยที่สุดหกชั่วโมง
ค่ะอ๋อ เดี๋ยวมันจะวูบเห็นเวลาคนวิ่งต้องใส่หูเพราะว่า
ใช่ ครับ คืออันนี้แล้วแต่คน
อ๋อ
บางบางคนเนี่ยเขาจะมีสมาธิก็ต่อเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าตัวเองเขาก็จะไม่ใส่
อ๋อ อ๋อ
แต่ของผมอ่ะจะต้องมีเพลง
อ๋อ
ยิ่งวิ่งไกลๆครับเพราะว่ามันเป็นเพลงแบบ
ค่ะ เหรอ
ให้กำลังใจอ่ะเพลงแบบบิ้วบิ้วหัวใจราชสีห์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเหรอ
เออแล้วก็มีแบบบางระจัน
เอาได้เพิ่งรู้
บางระจันเจ้าตากที่แบบบิ้วๆอะไรเงี้ยบัวลอย
ฟังเพลง บางระจันแล้วก็วิ่งแล้วมันจะคึกอ๋อ
<laughs> ใช่คือคือจะเป็นเป็นบีทแบบ
อ๋อ
หนัก Okay.
ว่าแต่จะฝากถึงแบบว่าคนที่อยากมาเป็นนักวิ่งอยากเท่แบบนี้ยังไงบ้างคะ
ๆครับ โอ้ขอบคุณมากนะครับ <laughs> คือจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนเริ่มเริ่มอย่างแรกเลยคือเพื่อสุขภาพก่อน
สุขภาพก่อน
ใช่เพื่อสุขภาพของเราคืออย่างน้อยๆลองมาเดินวิ่ง
อ่า
นะครับหลายคนอาจจะเดินที่เราสะดวกบนลู่
เออค่ะ
ในหมู่บ้านนะสวนสาธารณะก็ได้แต่ว่าถ้าถ้าได้ลองแล้วครับเราอยากให้ลองมางานวิ่งดู
เออ ค่ะ เออ
นะครับเพราะว่ามันจะได้อีกบรรยากาศหนึ่งมันจะมีเพื่อนๆเยอะ
เออ เออ
บิวพลังเราแล้วเราจะจะเรียกอะไรทำเวลาได้ดีขึ้นมันจะสนุกอย่างแรกคือเพื่อสุขภาพก่อนพอ
ค่ะ อ่า
เดินวิ่งสักพักหนึ่งพอสุขภาพดีนะครับมันสนุกปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มอยากทำ
เออ
performance แล้ว
เออ
เออลองท้าทายดูว่าเราดีกว่านี้ได้ไหม
อ่า
เร็วกว่านี้ได้ไหมอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็จะมีเป้าหมายขึ้นไปเรื่อยๆครับลองดูครับแต่เริ่มต้นจากสุขภาพดีก่อนครับ
ค่ะ อันนี้คือแต่ว่าวันนี้แบบตื่นแต่เช้าอะค่ะแบบไม่ไหวแล้วเริ่มเริ่มจะเป็นลมแล้วอะเดี๋ยวต้องพาไปไหนแล้วแหละ
ครับ อยากจะขี่หลังเดี๋ยวให้ผมอุ้มดี
โอ๊ยว่าเกรงใจจังแต่ว่า
เดี๋ยวพยุงเดี๋ยวพยุงไปค่อยๆพยุงไปนะ
โอ๊ยไม่ไหวแล้วเออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรทานกันเนาะ
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวดื่มเติมน้ำเติมเกลือแร่ก่อน
อุ้ยนี่ก็เปียกไปหมดแล้วนะคะเนี่ยโอ้โห เอาขอบคุณนะคะโอ๊ย
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนครับ
เป็นลมนะคะเป็นลมเป็นลม
ในฐานะที่เธอเป็นพี่สาวฉันฉันถามเธอจริงๆเธอไปยืนสัมภาษณ์ก็เนี่ยสามสิบวินาทีเธอยังไม่ได้วิ่งเลย
ค่ะ <laughs>
ยืนคุยไปเขาห้านาทีแล้วคุณแม่
แต่ว่าทำไมเพื่อนโกรธขนาดเนี้ย
เออเอะก็ล้มเอะก็วูบ
เออสีสันสีสัน
มันไส้อ่ะคุณผู้ชมค่ะ